ใดวันหนึ่ง เอากระเป๋าตังค์เนี่ยที่มาสัมผัสเป็นวัตถุมงคล พาเข้าไปในห้องนอนของเราให้ได้ แปลกไหมกระเป๋าตังค์ใบแค่นี้ทำไมพาแค่เข้าไปห้องนอนเราเนี่ยทำไมเอาเข้าไปไม่ได้ ถ้าเกิดลุงสอนตัวอักขระและตัวคาถาที่เรียกทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมาจนล้นกระเป๋าโดยตำราหลวงปู่สุขของปุณะเนี่ยที่จะให้ศิษย์นั้นนะหรือลูกหลานเนี่ยเอาไปทำพิธีเรียกทรัพย์เนี่ย เย็นวันใดวันหนึ่ง เอาเอาตำราที่ผมสอนเนี่ยเอาเข้าไปในห้องนอนให้ได้กระเป๋าตังค์เนี่ย ทำไมถึงเข้าไม่ได้ ถ้าเกิดเราวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะทำพิธีโดยที่ผมสอนไปเนี่ย จังหวะเราเดินที่จะเข้าห้องนอนไปทำพิธีเรียกทรัพย์เนี่ยไปเจอครอบครัวของเราพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราเพื่อนฝูงของเราหรือลูกของเราอะไรแบบเนี้ยมาเรียกชื่อเราหรือทักเราเนี่ยวันนั้นอย่าทำพิธีเด็ดขาด
อืม
เขาเรียกว่าเกิดอุปสรรค ต้องรอไป รอไปให้ถึงวันเกิดของเรา วันเกิดของเราถ้าผู้ใดเกิดวันอาทิตย์ก็ให้พาเขาไปทำวันอาทิตย์ใครเกิดวันจันทร์ก็ให้พาเขาไปทำวันจันทร์ใครเกิดวันอังคารก็ให้พาเขาไปทำวันอังคารใครเกิดวันพุธก็ให้พาเขาไปทำวันพุธใครเกิดวันพฤหัสบดีก็ให้พาเขาไปทำวันพฤหัสบดีใครเกิดวันศุกร์ก็ให้พาเขาไปทำวันศุกร์ใครเกิดวันเสาร์ก็ให้พาเขาไปทำวันเสาร์คำต่อไปที่ลุงจะกล่าวเนี่ย ให้จำเอาไป ปฏิบัติเพื่อเป็นสิริมงคลหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อถึงวันเกิดเราแล้ว วันเกิดของเราเนี่ยเป็นวันที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรา ถ้าเกิดวันเกิดเราไม่ดีเราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถึงปัจจุบันและทุกวันนี้ เมื่อถึงวันเกิดของเราถ้าเรามีโอกาสหรือมีเวลาให้หมั่นใส่บาตร หรือทำบุญทำทานอะไรแบบเนี้ยถึงพอตรงวันเกิดเราอะ มันจะได้มาหนุนวันเราหนุนดวงเราหนุนชีวิตของเราเนี่ยให้สูงส่งขึ้นได้ หรือทำงานมงคลสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้ตรงวันเกิดเรา นะครับถ้าถึงวันเกิดแล้วไม่ต้องไปกลัวว่าจะเกิดเกิดอุปสรรคอะไรใครจะมาทักมาอะไรก็เราก็ตั้งสติให้มั่นทำพิธีได้เลยเข้าไปในห้องนอนแล้วไปวางไว้บนหมอน หมอนที่เราหนุนนอนเนี่ย ให้เราตั้งสติให้มั่นที่ลุงจะสอนว่าตัวคาถาตัวไหนที่เรียกทรัพย์ คิดว่าจิตเราสงบใจเราสงบแล้วให้เราเอาจิตใจของเราเนี่ยสั่งร่างกายของเราทั้งสามสิบสองประการเนี่ยออกมาเพียงแค่สองประการโดยตำราเท่านั้น เมื่อจิตใจเราสงบแล้วก็เลือกร่างกายเราออกสองประการก็คือขอให้เป็นมือขวาเนี่ยหนึ่งประการ มือซ้ายเนี่ยหนึ่งประการ เมื่อได้มือมือร่างกายสองประการมาแล้วให้เราเอาตำราเนี่ยฟังนะครับให้เอาตำราหลวงปู่เนี่ยสั่งให้มือขวาเนี่ยหาของให้เราห้าอย่าง ก็คือให้หาเงินให้หาทองให้หาโชคให้หาลาภให้หาทรัพย์สมบัติจำให้แม่นนะครับ เดี๋ยวพอเข้าพิธีการลุงจะถามว่าตำราหลวงปู่ให้มือขวาเนี่ยหาของให้เราเนี่ยห้าอย่างนั้นมีอะไรบ้าง มือซ้ายก็เช่นเดียวกันลูก ให้เอาตำราหลวงปู่สั่งให้มือซ้ายเนี่ยเก็บของห้าอย่างที่มือขวาหามาได้ ก็คือให้เก็บเงิน ให้เก็บทอง ให้เก็บโชค ให้เก็บลาภ ให้เก็บทรัพย์สมบัติ เมื่อเราได้มือหากับมือเก็บมาอย่างความต้องการของจิตใจเราที่จะทำพิธีโดยตำราเรียกทรัพย์แล้ว ให้เราให้เกียรติมือสองข้าง บีบกระเป๋าให้ฟูก็ได้ของเราอะเราจะบีบยังไงก็ได้ หรือจะให้ลอย หรือจะให้เปิดอย่างนี้ก็ได้ แล้วให้เราบูชาที่เราจะกราบไหว้ที่ขอพรได้ หรือกราบไหว้ได้ขอบุญบารมีได้เนี่ย ให้เราตั้งบูชาโดยตำราของท่านขึ้นมาสามอย่าง อย่างที่หนึ่งที่เรานึกทำพิธีอยู่เนี่ย ให้เราระลึกนึกถึงว่าเรากำลังบูชาธนบัตร ที่มีพระเจ้าแผ่นดินเป็นต้นที่เราจะกราบไหว้ขอพรขอบุญบารมีได้ อย่างที่สองให้เรากำลังว่าเรากำลังบูชาปัจจัยลูก ปัจจัยก็คือเงินที่เราใช้จ่ายอยู่ทุกวันเนี่ยอย่ามองข้าม มันกราบไหว้มันบูชา แล้วจะเป็นสิริมงคลก็คือเงินหรือปัจจัย อย่างที่สามกระเป๋าตังค์ใบเนี้ย ที่เราจะกราบไหว้ขอพรได้ทุกวัน ทุกเวลาทุกชั่วโมงทุกนาที เราต้องบูชากระเป๋าของเราเนี่ยให้เป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อเรากล่าวบูชาเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราก้ม เอาหน้าผากเราในชนกระเป๋าตังค์ที่เราบูชาเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ขึ้นสามครั้งแล้วก็ยกกระเป๋าตังค์ขึ้นมา เปิดปากกระเป๋าดึงแบงค์ออกมาใบหนึ่งกระเป๋าวางไว้อย่างเดิม ให้มือหากับมือเก็บ มาช่วยกันพับให้สวยงาม นี่โดยตำราของหลวงปู่สุขหลวงปู่หนาเขาเรียกว่าพับแบงค์ขวางเงินขวางอัดรู้จักอัดไหมครับ อัดก็คือเงิน ไม่ให้มีไหลออกให้มีแต่ไหลเข้าจนล้นกระเป๋ากินไม่ไหวใช้ไม่หมด เราคิดว่ามือหากับมือเก็บเนี่ยพับให้เราสวยงามแล้วให้ดึงร่างกายของเราสองประการที่ออกมาให้กลับไปครบสามสิบสองประการเท่าเดิมอย่างเดิมเนี่ยดึงมาชนร่างกาย เมื่อร่างกายเราครบสามสิบสองแล้วให้ผลักแบงค์ออกมาเนี่ยให้หงายอยู่อย่างนี้ แล้วดึงออกมา เมื่อกี้ลุงว่าตำราหลวงปู่ให้หาของให้เราห้าอย่างให้หาอะไรบ้าง
หาเงินหาทองหาโชคหาลาภหาสมบัติ
ครับเวลาไปทำพิธีอย่าไปพูดอย่างนี้นะครับ ถ้าเราพูดไปพูดว่าหาเงินหาทองหาโชคหาลาภหาทรัพย์สมบัติ นี่เราต้องหาเอง นี่เราให้ตำราหลวงปู่หาให้เรา เราต้องกล่าวว่าให้หาเงิน ให้หาทอง ให้หาโชค ให้หาลาภ ให้หาทรัพย์สมบัติ มือซ้ายแล้วก็บอก ตำราหลวงปู่ก็ให้เก็บของห้าอย่างที่มือขวาหามาได้ก็คือให้เก็บเงิน ให้เก็บทอง ให้เก็บโชค ให้เก็บลาภ ให้เก็บทรัพย์สมบัติ เมื่อเรากล่าวแบบโดยตำราสั่งแล้วเนี่ย ที่จะหาให้เรา เราก็เอามือหาเนี่ย ส่งให้มือเก็บ พอเรากล่าวทั้งเก็บทั้งหาแล้ว แล้วนิ้วสามนิ้วถ้ารู้อย่าเอาไปแกล้งกัน ถ้ารู้ว่าเป็นณเมตตาอะไรพวกเนี้ย เราก็ยกนิ้วสามนิ้วเนี่ยขึ้นมา นิ้วโป้นิ้วทั้งสามเนี่ยหลวงปู่ท่านตั้งณไว้ให้แล้ว คือนิ้วโป้ของเราที่เปิดกระเป๋าเนี่ย หลวงปู่ตั้งชื่อไว้ว่าณเมตตามหานิยม นิ้วชี้เนี่ยณเรียกทรัพย์สินเงินทอง นิ้วกลางเนี่ยณเรียกโชคลาภทรัพย์สมบัติ คราวนี้มันเป็นณทั้งสาม หลวงปู่กลัวศิษย์ทั้งหลายเอาไปแกล้งกัน หลวงปู่เลยเปลี่ยนชื่อณเมตตามหานิยมเนี่ยให้ชื่อว่ากา ณเรียกทรัพย์สินเงินทองหลวงปู่ตั้งตั้งชื่อไว้ให้ชื่อว่าหลง ณเรียกโชคลาภทรัพย์สมบัติหลวงปู่จึงตั้งชื่อว่ารัก เราอ่านรวมกันว่า
กาหลงรัก
ถ้าเราอ่านเป็นกาลงรักทั้งณทั้งสามเนี่ยเป็นอันว่าเราณทั้งสามเนี่ยอ่านณทั้งสามไม่ออกณเมตตามหานิยมณเรียกทรัพย์สินเงินทองณเรียกโชคลาภทรัพย์สมบัติไม่ออก เมื่อเราอ่านว่าเป็นกาหลงรักเรารู้ว่าณทั้งสามเป็นกาหลงรักแล้วให้เราเอาหลง ทิ่มลงไปในนี้ ให้เอากาในจิก เอารักนี่บีบ กระเป๋าตังค์ที่เราบูชาขึ้นมาเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรามาขอพรด้วยตัวเราเสียก่อนให้เรากล่าวว่าเราจะมีเงินเป็นร้อยเราจะมีเงินเป็นพันเราจะมีเงินเป็นหมื่นเราจะมีเงินเป็นแสนขอโทษปากกระเป๋าที่เปิดนะครับ กระแทกลงไปเราจะมีเงินเป็นล้าน หรือจะกี่ล้านหรือจะกี่แสนหรือจะกี่หมื่นหรือจะกี่พันหรือจะกี่ร้อยหรือจะกี่ร้อยหรือจะกี่พันหรือจะกี่หมื่นหรือจะกี่แสนหรือจะกี่ล้านล้านเนี่ยให้ถึงก้นบึ้งเนี่ยให้ถึงต้นกระเป๋าแล้วมือเก็บเนี่ยบีบไว้เลย แล้วค่อยๆให้มือหาเนี่ยดึงขึ้นมามือเก็บตามบีบ เราจะเอาล้นแค่ไหนแต่ว่าอย่าให้แบงค์เนี่ยหลุดจากปากกระเป๋า เนี่ยเขาเรียกว่าดึงมาให้ล้นกระเป๋าจนกินไม่ไหวใช้ไม่หมดเมื่อดึงมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเอามือเก็บเนี่ยบีบไว้ให้เอากาที่จิกเอาออก ให้เหลือเพียงหลงกะลักเท่านั้นแล้วกดกลับลงไปว่าปัจจัยทานังปัจจัยทานังปัจจัยทานังให้ถึงก้นบึ้ง แต่นี้จำให้แม่นนะทีนี้เป็นคาถาเรียกทรัพย์ เมื่อเราปัจจัยทานังปัจจัยทานังปัจจัยทานังถึงก้นบึ้งแล้วเราก็มาสาธุต่อองค์สัมภาอาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราขอพรเราเมื่อมาเมื่อกี้ที่เราบูชาเนี่ยให้กล่าวคาถาหลวงปู่ศุขหลวงปู่นะเรียกทรัพย์ไปว่า พุทธังธัมมา ธัมมังธัมมา สังฆังธัมมานะชาลีตินะชาลีตินะชาลีติอิมังสวมองค์คัจฉามิ อิมังสวมองค์คัจฉามิอิมังสวมองค์คัจฉามิ ทำให้ถูกและลบทิ้งเพราะมันเป็นคาถาเมตตา เจ็ดวันสิบห้าวันลุงกาทาในกระเป๋า ของน้องๆเนี่ยมันจะมีเงินเป็นสิ่งแปลกๆหรือมีโชคมีลาภไหลเข้ามาเนี่ยที่เขาเป็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วเอาต่อไปเจ้าของบูชามามาทางนี้เลย